ถ้วยที่สามนะจ๊ะ คุณหมอถ้วยที่สามแล้ว โพดโพ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามหมอวีฟอร์สนะ อันนี้
เออ
ก๋วยจับยวนอุบล อาหารเวียดนามนะครับ ฝีมือพี่เกดนะฮะ อร่อยมาก
หืม
ดูนะ กินแบบคาวสตาร์เขากินอย่างเงี้ยนะ
อื้อหือหน้านี่เคลิ้มเลยนะจ๊ะ
อย่าบอกว่าน้ำซุปนางเข้มข้นมาก
อือหือ
หมูยอก็แบบอร่อยนุ่มเต็มคำ
อืม
ไม่ได้พีวีนะ แต่อยากโฆษณาให้
อืมนี่
เส้นนี่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์นะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดูเส้น
อ่าอ่าอ่ามามามา อ่า
เออ นี่ดูนะ
อ่าเห็นเห็นเห็น อืม นะจ๊ะ พูดน่ะ
ที่สุดอะพี่เกด
ที่สุดเนาะ
จริง
เชื่อ
มันเป็นก๋วยจั๊บที่อร่อยมากเลยนะ
เพราะ อือหือถ้วยที่สาม
เพราะว่า ใช่ วันนี้ถ้วยที่3บอกเลย
ถ้าอยู่ดึกหน่อยคงมีถ้วยที่สี่และก็ที่ห้าจ้ะท่านผู้ชม
จริง มันกินยังไงก็ไม่เบื่อนะ มันเป็นอาหารที่แบบว่า
<laughs> พี่แดงขำ
กินได้ทุกชนชั้นวรรณะ อันนี้เป็นอาหารเหล่านะจริงๆ
นี่ นี่
อยู่ภัตตาคารน่ะมีนะ
ใช่ไหม
จริง ชามนึงเกือบพันแต่โทษทีนะทำเองแบบว่าโคตรครบเครื่องอ่ะ
อือหือ เออ
หอมเจียวก็แบบหอมมาก
จะเต็มเนาะหอมเจียวก็จะเต็มเนาะ
จัดเต็มมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับคำชมนะจ๊ะดังปึ่งเลยนะแม่ครัวนี่ดังปึ่งนะ
พี่เกดนะ
อืม
ก็คือว่า ท่านใดนะ ถ้าอยากกินอาหารที่อร่อยแบบนี้ หรือก๋วยจั๊บที่อร่อยนะ
อืม
ต้องเป็นผู้นำ FMP และองค์กรอีสานด้วยนะ องค์กรอื่นไม่ได้ทานนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะจ๊ะแล้วเจอกัน
เบ ย